โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดย True Online
โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับธนารณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากันทรเจริญค่ะ
ครับ
วันนี้พบกันวันสุดท้ายของปี 2566 นะคะ เราติดตามกระแสนี้ค่ะ กระแสของเพื่อนบ้าน
ครับเพื่อนบ้านคนนี้ไม่ธรรมดา
ค่ะ
บอกเลยนะไอ้ที่เจอกันมานะไม่ถึงเสี้ยวของอันนี้
ค่ะ
หนักจริงๆครับ
ตกลงแล้วเพื่อนบ้านคนนี้เป็นทหารจริงใช่ไหมคะ
เป็นทหารจริงด้วย
ค่ะ คุณวิวค่ะ มาร้องขอความเป็นธรรมนะคะ ทนกับเพื่อนบ้านคนนี้มานานกว่า 3 ปี เพื่อนบ้านคนนี้ดื่มเหล้า
ครับ
แล้วจะโวยวายเสียงดัง ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย แล้ววันดีคืนดีค่ะ เอากระบะทราย
อืม
ที่ใส่ฉี่แมวกับอึแมว
อ่ะ
เอามาตั้งทิ้งเอาไว้ใกล้กับบ้านเขา แล้วกลิ่นมันเหม็นมาก
ใช่ครับ
คุณวิวบอกว่าทรายที่เขาใช้เนี่ยไม่ใช่ทรายสำหรับใส่ฉี่แมว
ใช่
เป็นทรายก่อสร้างแล้วมันอุ้มน้ำ
ถ้าเป็นทรายใส่ฉี่แมวมันจะแห้งไว
ค่ะ อันนี้อุ้มน้ำแล้วกลิ่นเหม็นเขาตากเสื้อผ้าไม่ได้เลย
อืม
เคยไปเรียกตำรวจมาก็ทำอะไรไม่ได้ ตำรวจมาที่บ้านจุดเกิดเหตุหลายครั้งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็คือตำรวจต้องกลับไป
อืม
เพราะว่านายทหารคนนี้ ด่าตำรวจด้วย
โอ้โหไม่กลัวตำรวจด้วย
ให้ดูคลิปเหตุการณ์ค่ะ
หัวหมองทองกับไอ้แว่นหนาๆเนี่ยพี่ว่าไม่ดีนะ
นี้กดเลขให้
เฮ้ยกูไม่เอ่ยชื่อใครเว้ย อีเวน ดูดีไม่มาดีหาเรื่องเขาใครวะเนี่ยบ้านเนี่ย เอาเรื่อย ไปเลยกูไม่ได้เอ่ยชื่อใครมันเดือดร้อนเรื่องหัวอะไรแสดงว่ามันทำจริงเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้มันทำจริงเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้ใครนะแต่ว่า แอออกมาเนี่ย จัง นี่แสดงตัวมาแล้วเขาไปอยู่ของเขาอยู่ของเขาไอ้นี่แสดงตัวมาเนี่ยร้อนตัวได้ร้อนตัวร้อนตัวเลยกูไม่รู้กูไปด่าใครกูไม่รู้ ผมไม่ได้พูดถึงเอ่ยชื่อใครนะ แสดงตัวเฮ้ยมันเป็นศัตรูกับผมอ่ะจัง หลายรอบเนี่ยไอ้ชั่วไอ้ดีรับเอา ไอ้ไม่เลวรับเอาผมไม่ได้ด่าใครนะ ผมด่าตัวเองนะเนี่ย อิจฉาแล้วบ้านเมืองเขาดีแล้วไปอะไรวะ ไม่ พี่จับผมไหม เฮ้ย พี่จับผมไหม ดังขนาดนี้ ถ้าคุณคนมีแก้ จะจับผมไหม ดังขนาดนี้จะจับไหม
เนี่ย
เสียงดังนะคะ
จากคลิปอันนี้ก็เลยทำให้ผู้ร้องเรียนมานั่งในโหนกระแสเลย แล้วจบไหมพี่หมวยในโหนกระแส
ในโหนกระแสมีการโฟนอินไปหาเพื่อนบ้านคนนี้เพื่อนบ้านคู่กรณี
เขาว่าไง
เพื่อนบ้านน่าจะยังเมาอยู่นะคะเท่าที่พี่หนุ่มบอกไม่รู้ว่าใครโทรมาแล้วโวยวายหาว่ามาปลุกขึ้นมาด่า
มีคลิปอีกไหม
มีค่ะ
กูไม่ทำอะไรผิดเนี่ยกูนอนอยู่บ้านนะนี่เฉยๆเนี่ย
ก็เมียพี่บอกว่าจะตามพี่มาคุยกับผม
แล้วใครอ่ะ
ฮะ
แล้วไอ้หอก
เนี่ยหนุ่มกรรชัยอยู่คุยไหม
ไอ้หอกข้างแค่
ใครอ่ะ
หนุ่มกรรชัยไง
ถามดูดิ กันชัยเลยคอยว่าบ้านกูได้ไงเนี่ยกันชัยเลยไว้หนุ่มอ่ะ
เอ้ยกูไงเดี๋ยวด่ากูอีก
พี่อ่ะพี่เขาบอกไม่รู้จักพี่
ไม่เป็นไรดีแล้วอย่าให้รู้จักเดี๋ยวมาหากูที่นี่
ไอ้นุ่มไอ้กูไม่ได้พูดอะไร
หนุ่มไหนหนุ่มไหน หนุ่มไหนหนุ่มไหน หนุ่มหนุ่มโหน
ไอ้กูไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลย
อ่ะ
โอ้ยหนุ่มลูกยายแป้น
ลุงยายแป้นไอ้หนุ่มลูกยายแป้นว่ะ
ใครมันชื่ออะไร
พี่กิต
ไอ้กิตใครไอ้
ไอ้กิต
ไอ้ธนกิจเนี่ยเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
แอบอ้างอ่ะ
เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
แอบอ้างเลยไง
พี่แอบอ้างนะ
ระหว่างที่โฟนอินเข้ามาก็จะมีภาพตอนที่อยู่ที่บ้าน
มีวงจรปิดถ่ายสด
วงจรปิดก็คือโวยวายอะค่ะแล้วบางทีจุดที่เป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
เป็นสนามหญ้า บ้านนี้เอารถไปจอด
เอารถไปจอดอีก
ค่ะ
บ้านตัวเองไม่จอดนะ
ไปจอดในพื้นที่นั้นหลังจากที่โฟนอินในโหนกระแส
หลังจากที่โฟนมาหาลูกยายแป้น
ค่ะ
ลูกยายแป้นก็บุกไปถึงที่ครับ
ต้องการจะไปดูหน่อยพี่หนุ่มบอกว่าต้องการจะไปบอกว่าผมไม่ใช่ลูกยายแป้น
ผมไม่ใช่ลูกยายแป้น
ลงพื้นที่ไปเนี่ยแหละค่ะคือก่อนที่พี่หนุ่มกับพี่ธนกฤษจะลงไปทางลูกสาวเองพยายามบอกพ่อแล้วนะคะบอกว่าเราผิดเองเราไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยค่ะลูกสาวพยายามห้ามพ่อ
ครับ
ที่บ้านกูนะ
มันจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้ว
หัวมัน ตกลงยังไงเนี่ย
อย่ารู้เรื่องแล้วค่ะบ้านน่ะดูขอร้อง
มึงมาแก้ข่าวอะไรกูไม่ได้ทำอะไรผิด
ขอร้องเดี๋ยวคอยคุยกันได้ไหม
เรียกกูมาด่ากูเนี่ย ฮะกูนอนอยู่เฉยๆเนี่ยมึงเรียกกูมาด่าเนี่ย ฮะ ไป ไม่ยอมเลย
เย็นครับพี่ เดี๋ยวคุยกันด้วยเหตุผล
ไป
คุยกันด้วยเหตุผลใช่ไหมพี่เนาะ
ใครพวกมึงไม่เหตุผลอะไรกูนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยมันเรียกกูมาด่าเนี่ยแล้วลูกกูมานั่งร้องไห้เนี่ย
เดี๋ยวฟัง
ไป
เดี๋ยวผมคุยกับลูกให้ไม่เป็นไร ใจเย็น
ผมเรียกกูมาด่ากู
ตำรวจไม่ได้ด่าพี่ตำรวจมาคุยกัน
ไอ้กันยกพลังไอ้
ลูกสาวพยายามเข้าห้ามคุณพ่อนะคะบอกว่าเราผิดเราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแต่พ่อก็โวยวายพ่อบอกว่าก็เนี่ยบ้านกู
สงสาร
แล้วตำรวจก็เต็มบ้านเลยค่ะ
พี่หมวยดูสิสงสารลูกนะ
ค่ะ
ลูกพยายามที่จะไม่ให้พ่อมีเรื่อง
ค่ะ
สุดท้ายพ่อพังประตูหน้าบ้านออกมาครับ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ทำร้ายลูกก็ว่าง่ายๆเนี่ยจากสภาพเนี่ย
แล้วพอพี่หนุ่มกับพี่ธนกฤษไปถึงตอนแรกก็โวยวาย ก็ด่าอยู่นิดนึงนะคะ
ยังไงจะจิกหัวเลยเหรอ
เดี๋ยวดูภาพค่ะ
มาแล้ว
มากเลยเนี่ย
ฟังเขาก่อน
นี่ ไอ้หนวด มันเรียกผมมาด่าเฉยเลยอ่ะ
ไอ้หนวดนี่ใช่ไหม ไอ้หนวดนี่นะ
เดี๋ยวเชิญ เนี่ย
อนุญาตให้เข้าไหมฮะ
เอ้าผู้การ
อนุญาตให้เข้าไหม
เชิญครับเชิญครับ
เอ้า
ผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยโอ้โหท่านรัฐมนตรีมาบ้านผมเนี่ย ถ่ายรูป
นี่แต่ว่าตอนนี้นะตอนยกมือเนี่ย
ผู้การ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผู้การมาบ้านผม
เป็นเกียรติ
ค่ะ ทางพี่ธนกฤษทางพี่หนุ่มก็อธิบายให้ฟังแล้วก็บอกว่าสิ่งที่ทาง ทหารทำมันไม่ถูกต้อง
ครับนี่ มีหยุมหัวไหมนี่
เขาเป็นผบ.ร้อยผมผบ.หมวดผมอ่ะ รุ่นผู้การชาญรงค์อ่ะผมไม่พูดเล่นนะ
พี่นัทกับผม เข้าใจกันดี ผมเนี่ยมาตรงนี้
เคยทำงานด้วยกัน
เราไม่คุยเรื่องพี่นัทเราคุยเรื่องพี่ กับเขาข้างบ้าน
ไอ้พวกนี้มันแกล้งผม
เอาละ ต้องรับปากผมว่าอย่าให้มีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะ ถ้าเขามาร้องผมเนี่ย ผมก็ต้องมาหาพี่อีกอ่ะ
แล้วใครเราเป็นคนร้องอ่ะ
ก็ไม่รู้สิคือวันนี้เนี่ย
เยอะพี่มันเป็น
ในซอยเหรอ
มันมีเพจ
เฮ้ยอันนี้หนุ่มกรรชัยวะเนี่ย
ในหมู่บ้าน
ใช่ดิ
เฮ้ย หนุ่มกรรชัยวะเนี่ย
สอนราม
เขาเกิดปีเดียวผมเลยเนี่ย
เฮ้ยผมเล่นได้ พี่เกิดปีอะไร
16
แล้วสุดท้ายนายอุลิศกราบ แทบตักของพี่ธนกฤษเลยนะคะ
เหรอ
แต่พี่หนุ่มบอกว่าหวาดเสียวเพราะว่ากราบไปที่วางขา ใกล้กับจุดสำคัญ
จุดสำคัญเลย
ก้มกราบอย่างสวยงาม
นี่นะนี่
ดูนี่ทุกคนเนี่ยเขาให้เขาไม่โกรธเคืองแต่ว่า
แล้วใคร
เราอย่าเสียงดัง
ท่านรัฐมนตรีใคร
ก็เมื่อกี้ด่าผมได้ถึงมา ก็ถ้าไม่ด่าผมผมไม่มาหาเรา เข้าใจไหม
อันนี้นี่
นี่ดู มันช่างต่างจากภาพตอนนี้จังเลยเนี่ยเฮ้อ
ขอโทษเลยขอโทษเลยผมไม่
ขอโทษจริงๆเลย
ลบหลู่ท่านรัฐมนตรีเลยผมไม่ได้คิดเลยสักนิดนึงเพียงแต่ว่าอารมณ์มันพาไป
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็ขอโทษเพื่อนบ้านด้วยนะคะแล้วในคืนวันนั้นลูกสาวก็เก็บของย้ายออกจากหมู่บ้าน ถามนี้โดนแบบนี้ค่ะเมาโวยวายด่าเพื่อนบ้านเอาทรายที่ใส่ฉี่แมวอึแมวไปตั้งเอาไว้ที่หน้าบ้านคนอื่นมันผิดไหมคะ
อย่างแรกนะครับไปด่าคนอื่นมันผิดกฎหมายอยู่แล้วเรื่องดูหมิ่นซึ่งหน้าไปพูดใกล้ๆเขามันต้องหมายถึงคู่กรณีที่สนทนาอยู่แล้วมันไม่มีหรอกด่าตัวเองแต่ส่วนอึแมวอะไรเนี่ยนะถ้าแมวออกมาอึเรี่ยราดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความผิดตามพรบรักษาความสะอาดและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองปรับอีก 5,000 นอกจากนั้นนะครับเมาแล้วทำเสียงดังเนี่ยต้องเพื่อนบ้านเนี่ยเขาแจ้งมาได้ความผิดละหูโทษสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
เนี่ยค่ะ ตะบะทรายแมวเมื่อกี้นี้ที่เห็นก็คือเอาไปตากใกล้ๆบ้านเขาเราพักกันด้วยเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกระแสต่อไปในโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะมาดูกระแสนี้ค่ะเป็นเรื่องของรปภ.ช้ำรักนะคะก็จดทะเบียนอยู่กินกับภรรยาของตัวเองค่ะ
ข่าวชอบพาดหัวรปภ.ช้ำรักแต่ชาวบ้านนี่ชอบบอกขวดดูดคอ ดูดโอ้ มันยังไงพี่หมวย
ค่ะรปภ.คนนี้ก็จดทะเบียนอยู่กินกับภรรยาแล้วมีอยู่วันหนึ่งภรรยาก็หายออกจากบ้านไปหายไป 3-4 วันแล้วก็กลับมาที่บ้านก็กลับมาก็ใช้ชีวิตอยู่กันตามปกติแล้วก็ตกลงจะไปหย่ากัน 28 ธันวาคมที่ผ่านมาแต่ก่อนจะถึงวันหย่าปรากฏว่าภรรยาไปแจ้งความหาว่าสามีก็คือรปภ.ขืนใจ แล้วยังมีเหตุการณ์ที่รปภ.ไปจับได้ว่าภรรยาของตัวเองไปสั่งซื้อตุ๊กตากันดั้มเป็นโมเดล กันดั้ม คนสั่งซื้อคือภรรยาแต่สถานที่ส่งเป็นบ้านของคนอื่นรปภ.ก็เลยบอกภรรยาให้พาไปที่บ้านหลังนี้
เกมเพราะกันดั้ม
เกมกันดั้ม พอไปก็ไปเจอผู้ชายที่
นี่
รปภ.บอกว่านี่คือชายชู้
มีเสียงไหมมีเสียงไหม
ไม่ใช่เมย์แต่เป็นหมูหมากาไก่ถ้าผมไปจีบเขาเขาไม่เล่นผมผมก็ไม่สามารถพาเขาไปได้
ชัดไหม
แล้วไง เมย์ก็เคยบอกป้านี่หลุดจากพี่แม็กเมย์ก็คุยกับคนอื่นได้
เอายังไงกับต่อจากผมเขาจะมีใครอันนั้นเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะผมบอกแล้วผมเคารพในการตัดสินใจของเขา คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ผมทำเนี้ย คุณมีการเคารพการตัดสินใจของผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่า ผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่า
จะให้กูถามผู้หญิงคนเดียว แต่ผู้หญิงเคารพการตัดสินใจของกูหรือเปล่า
ก็การตัดสินใจมันอยู่ที่เขา
อันนี้กูเป็นสามีเขา
ในการตัดสินใจของเขา
พี่หนุ่มบอกว่าไม่ได้นะ ที่จะไปบอกให้สามีเคารพการตัดสินใจของภรรยา
คือมีทะเบียนสมรสนะ
มีทะเบียนสมรส
เคสนี้มีทะเบียนสมรสแล้วเพิ่งแต่งกันมาไม่ถึงปีด้วยนะ
ค่ะ
นี่
แต่ทางผู้หญิงก็บอกว่าก็หายไปไปอยู่บ้านของแม็กจริงแต่ว่าไม่ได้มีอะไรแยกกันนอนคนละห้อง
เขาก็กล้ามาในโหนกระแสนะ
มาออกโหนกระแส
มาเสร็จปุ๊บช็อตในตำนาน ที่คนถามหากันเยอะว่าอะไรอะไรไอ้ตรงรอยตรงคอเนี่ยที่ผู้หญิงไปเนี่ยไปมา3 วันเนี่ยมันรอยอะไร
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
ทางแม็กบอกว่าขอผมพูดหน่อยขอพูดหน่อย
ผมอยากฟังมากเลย
ค่ะ
บ้านอ่ะ คุณเบิร์ตเห็นอะไร
คอแดง
คอแดง
ปุ๊บจุดเลย
ยุงกัด
ยุงเยอะยุงเยอะใช่ไหม
เรายังไม่ได้มี something การถามว่า
แล้วคอแดงอ่ะคอแดงคืออะไรคอแดง
มีดูดคอมีดูดคอ
มีดูดคอ
ดูดคอไหม
ไม่มียุงกัด
ไม่ใช่ครับ ผมทำจากขวดน้ำที่ผมบีบเอาลมเข้าอ่ะพี่
อ๋อ
แล้วดึงแรงๆอ่ะมันจะเหมือนรอยดูด
เอาแล้วคุณไปดู
คุณไปทำทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ขวดน้ำพี่ขวดน้ำอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วคุณไปจี้ตะคอเขาเหรอ
แล้วไปทำทำไมแบบนั้นนะครับ
ขวดน้ำอย่างเงี้ยครับ
จำลองเหตุการณ์คือไง
ที่มันคือบีบ
ปึ๊บแล้วบีบคอเขา
แล้วคุณไปทำทำไมอ่ะทำเพื่ออะไร
ฮะ
บีบให้ขึ้นให้หน่อยดิ
เนี่ยทำนี่คุณเบิร์ตบอกทำให้ดูหน่อยอยากเห็นทำให้ขึ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะเดี๋ยวก่อนนะสงบสติอารมณ์กันก่อนนะแป๊บนึงนะ
ไปทำงั้นทำไม
แล้วคุณไปทำทำไมไอ้ขวดคุณดุงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดูทำไมอ่ะ
ตอนนั้นผมยอมรับว่าผมคิดน้อยไปครับ
แล้วขวดนั้นขวดอะไร
เป็นขวดน้ำธรรมดาเนี่ยแหละพี่
แล้วเขาทำอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ก็หยอกกัน
อ๋อไอ้รอยตรงคอเนี่ยนะถ้าเห็นไม่สามีหรือเมียเรามีรอยตรงคอเนี่ยให้เขาไปคิดก่อนว่าบางทีเขาเล่นกัน
จากขวดน้ำ
ผมก็ไปเล่นบ้าง <laughs> ดูดยังไงมันก็ไม่เป็นนะพี่หมวย
แล้วฝ่ายหญิงก็เสริมด้วยบอกว่า
ฝ่ายหญิงก็เสริมด้วย
ฝ่ายหญิงเสริม
อ๋อเหรอ
บางทีพอดูดแล้วมันไม่แดงก็หยิก
อ๋อหยิกด้วย
มีหยิกด้วย
อ๋อมีหยิกมีทั้งดูดทั้งหยิกเลย
ค่ะ
ได้ครบเลยนะเนี่ย
แต่รปภ.เขาไม่เชื่อ
พี่หมวยเชื่อหรือเปล่าล่ะ เชื่อคุณผู้ชมเชื่อไหมเนี่ย มันจะเป็นรอยเนี่ย
ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะแม็ก เขากลับบ้านไปหลังจากที่ออกโหนกระแส กลับไปคิดทบทวนเขาบอกว่าที่เขาพูดในรายการมีทั้งจริงแล้วก็เท็จแต่เรื่องเท็จก็คือไม่ได้ใช้ปากขวดดูด
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่ตอนในรายการยังยืนยันอยู่เลย
ว่าเป็นปากขวดแต่พอกลับไปคิดแล้วไม่ใช่ คือใช้ปากจริงๆ
ใช้ปากจริงๆ
แล้วก็ยอมรับว่ามีอะไรกับภรรยาของรปภ.จริง
มีขอขมากันด้วยเหรอ
วันรุ่งขึ้นไปเลยค่ะไปขอขมา ให้ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ก้มลงกราบด้วย แล้วก็มีการต่อสายไปหาฝ่ายหญิงทางคุณเมย์ คุณเมย์เองก็ขอโทษทางเบิร์ต แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอเองก็เจ็บปวดเหมือนกัน
เหรอ
ค่ะ
แต่ไปแจ้งความผัวว่าข่มขืนนะ
ใช่
เจ็บปวดแต่ไปแจ้งความผัวว่าผัวข่มขืนแล้วก็บอกว่าถ้าจะให้ท่านถอนแจ้งความเธอต้องเซ็นใบหย่า
ค่ะ
เจ็บไหมแบบเนี้ยเจ็บไหมใครต้องเจ็บกว่ากัน
แล้วแบบนี้ยังไงคะ
คือในทางกฎหมายพี่หมวยผู้หญิงที่เป็นเมียเรามีทะเบียนสมรสไปเข้าบ้านผู้ชายอื่น แล้วบ้านนั้นไม่มีใครเลยมีแต่ผู้ชายอีกคนอยู่ เราเอาหลักฐานตรงนี้ไปใช้ฟ้องชู้ได้เลยอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องเห็นช็อตว่าคุณไปบีบกันหรือว่าคุณจะไปทำอะไรกันหรอกนะเข้าไปในบ้านอยู่วัน 3-4 คืนน่ะ จริงๆคืนเดียวเขาก็ฟ้องได้แล้ว
ค่ะ
สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากชายชู้ได้ทางกฎหมายนะ ไม่จำเป็นต้องฟ้องหย่าถ้ายังรักเมียอยู่
แล้วจะฟ้องเมียตัวเองได้ไหมคะ
ฟ้องเรื่องของที่ไปเป็นชู้ได้เรียกค่าเสียหายพร้อมกับหย่าและที่สำคัญระวังจะไปแจ้งความเท็จนะเพราะว่าเมียบอกว่าพอกลับมาจากที่ไปอยู่บ้านหลังนั้นมาใช่ไหม
ค่ะ
บอกสามีมีอะไรเยอะไปหน่อย
สามีสะกิดทุกคืนเลย
คืนหนึ่งหลายรอบหลายรอบไปหน่อยบอกไม่ต้องหลายรอบขนาดนี้ได้ไหมเป็นการข่มขืนเขา ไปไปมามาโป๊ะตรงที่ว่าผู้ชายคนใหม่พาไปแจ้งความครับ
ใช่
นี่ดีนะมีการไกล่เกลี่ยกันจนสุดท้ายเนี่ย พอเข้าไปหาทางสำนักงานอัยการสูงสุดให้ช่วยเหลือเรื่องคดีความทางกฎหมายเขาก็เลยยอมรับว่าอ๋อไม่ใช่ปากขวดหรอก เป็นปากผมนี่แหละที่ไปดูดไม่ใช่ปากขวดหรอกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยน่าจะไปไกล่เกลี่ยและถอนแจ้งความกันได้ ส่วนจะกลับมาอยู่กันไหมเราไม่รู้ แล้วก็อย่าไปรู้เลย
ค่ะ ทางชายชู้ก็บอกว่าเขา ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ใช่
ผมจะบอกให้
ที่เขาบอกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าหลังจากที่ขอขมาแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรไปอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ไปขอขมา
ก็เนี่ยนะ
ผมขอโทษพี่จริงๆพี่เบิร์ตผมยอมรับทุกข้อกล่าวหาที่พี่ถามผมเมื่อวาน ถ้าพี่เรียกเงินเยียวยาจิตใจ ถ้ามันไม่สูงมากผมสามารถจ่ายผ่อนให้พี่ได้ ผมยอม 3-4 หมื่นผมจ่ายพี่ได้แต่ผมขอว่า เป็นทยอยผ่อนเป็นรายเดือนนะขอเป็นเดือนละหมื่น พี่ยอมไหมพี่
ความรู้สึกผมอะตีเป็นเงิน แบบนั้นได้เหรอ ความรู้สึกที่ผมเสียไปอะ
คือถ้ามันเยอะไปผมไม่สามารถ จ่ายพี่ไหวไงพี่
แล้วที่คุณบอกว่าคุณมีบ้าน5-6 หลังที่คุณอวดเลยกับผมแล้วคุณท้าทายผมให้ผมไปแจ้งความแล้วอยากได้เท่าไหร่คุณก็ไปฟ้องเอา
ตอนนั้นคือ ผมพูดไปด้วยอารมณ์พี่ อารมณ์ล้วนๆเลยไม่มีอะไรผสมเลยพี่ เพราะอารมณ์ผมด้วยผมเลยทำให้พี่แบบเป็นเดือด
ศีลข้อ3จำไว้ให้ขึ้นใจ อย่าไปยุ่งกับเมียชาวบ้านไม่ว่าเมียชาวบ้านเขาจะหลิวตาให้หรือเปล่าเพราะว่าผัวเขามีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เห็นไหมครับเมื่อกี้ไปอยู่4 คืนใช่ไหมเขาเรียกไป 4-5 หมื่น
ค่ะ
อยากจ่ายก็ลองดู
ขวดน้ำ
คนไม่ได้สนใจเรื่องรปภ.ช้ำรักคนสนใจเรื่องขวดน้ำมันดูดได้จริงหรือเปล่านี่ถ้าเกิดไม่ไปขอขมาคนไทยจะรีวิวขวดน้ำขวดไหนดูดได้แรงกว่ากัน
แต่สุดท้ายแล้วยอมรับนะคะไม่ใช่ขวดน้ำเป็นปากของผมเอง
เป็นปากผมเองนี่แหละ
ค่ะพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมากับช่วงสุดท้ายของโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับ
ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่นะคะเชื่อว่าหลายท่านอยู่ในบรรยากาศของการเฉลิมฉลองอาจจะมีการใช้บริการของเด็กเอ็น
ครับ
อย่าให้เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องคนนึงนะคะเธอเองไปรับงานเอ็นมาแล้วที่ผ่านมาไปเจอเสี่ยอันเสี่ยอันจ่ายค่าตัวเธอไม่ครบค่ะแล้วก็มีการขู่ฆ่าด้วยเธอเองมีการโพสต์เรื่องราวออกมาเพื่อจะเตือนเด็กเอ็นคนอื่น
โอ้โห
อย่าไปรับงานจากเสี่ยคนนี้ เนี่ยแหละค่ะค้างจ่ายเธอ 2,000 บาท
2,000 บาทเรียกเสี่ยนะ2,000 บาทเรียกเสี่ยนะขู่ว่าพ่อเป็นผู้กำกับด้วยเหรอ
ค่ะแล้วบางทีก็บอกว่าที่ไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าทะเลาะกับที่บ้านเพราะว่า
เดี๋ยว
ไปบวช
ทยอยจ่าย 2-3 สัปดาห์
1-2,000 บาท
อะไรเนี่ยทำไมเสี่ยต้องมาทยอยจ่ายเนี่ย
แล้วก็จะอ้างเหตุผลต่างๆนานาเลยนะคะแพ้พนันบอลทะเลาะกับที่บ้านทะเลาะกับน้องจะติดคุกจะบวช
เดี๋ยวคนจะบวชต้องมีเด็กเอ็นเหรอครับ คนจะบวชต้องมีเด็กเอ็นเหรอครับ
แต่เขาส่งภาพบวชมาให้ดูนะส่งไปให้เด็กเอ็นดูสวมชุดขาว
ดูมีบุญมีกุศลมากเลยนะ
ค่ะเป็นข่าวขึ้นมาล่าสุดทราบว่าคุณพ่อของเสี่ยคนนี้ได้ติดต่อไปใช้เงินคืนกับเด็กเอ็นเรียบร้อย
มันก็ต้องใช้คืนสิเราให้เขาทำงานให้เราเขาก็ต้องได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้
ค่ะ
เกิดมีการตกลงกันไว้แล้วไม่จ่ายเนี่ยเขาก็สามารถฟ้องร้องได้พี่หมวยแต่เงินมันน้อยไงมันก็จะไม่ค่อยคุ้ม
ค่ะคือตอนแรก
นี่
ส่งภาพบวชไปให้
เอ็นก่อนบวชไว้ เอ็นก่อนบวช
ค่ะคือตอนแรกเนี่ยจ้างไปเอ็น4 ชั่วโมง 5,000 บาทหลังจากนั้นเขาขอต่อไป14 ชั่วโมงค่ะ
โอ้
พี่หนุ่มก็ถามเหมือนกันว่าต่ออะไรทำไมยาวจัง
ต่ออะไรเนี่ย14 ชั่วโมงเนี่ย
14 ชั่วโมงคิดชั่วโมงละ500ก็ 7,000 บวกกับ 5,000 ก็คือ 12,000 แต่ตอนแรกเนี่ยจ่ายมาแล้วก็ทยอยจ่ายจนขาดอีก 2,000
นี่ดูซิมีการอันนี้เริ่มด่ากันแล้วว่าอะไรยังไงบ้างนี่มีโอนเงินให้ด้วยเนี่ย ขายขี้หน้าเขาไหมเขาเรียกว่าเสี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยไปโกงตังเด็กเอ็นเขาเนี่ย
แล้วไปขู่ฆ่าเขาด้วยพี่ดน
อันนี้หนักไปแล้วไปขู่ไปทำร้ายเขานี่นะการที่เขามาทวงค่าที่เราตกลงกันไว้แล้วไม่ให้เขาเนี่ยแล้วไปขู่เขาแบบนี้เขาแจ้งความดำเนินคดีได้นะเรื่องของการข่มขู่เนี่ยนะครับ เนี่ยแต่สุดท้ายก็เรื่องนี้ก็จบแล้วนะ
จบแล้วคุณพ่อเคลียร์ให้ บางคนก็เรียกเสี่ยอัดบางคนก็เรียกเสี่ยอัน
จะเสียไหนไม่รู้แหละแต่จะทยอยผ่อนจ่ายไม่ได้
ค่ะ
ไอตอนที่มาต่อ14 ชั่วโมงไม่เห็นขอผ่อนเลยวะเฮ้ย
ค่ะ และในโอกาสปีใหม่วันนี้วันสุดท้ายเชื่อว่าหลายท่านเฉลิมฉลองแล้วก็ต้องเดินทางกลับมาเพื่อจะเตรียมทำงานวันที่2 มกราคมให้พี่รนฝากเรื่องการเดินทางหน่อยค่ะช่วงปีใหม่
ให้ทุกคนนะครับอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆเดินทางไปด้วยกันยังไงถึงบ้านทุกคนปีใหม่ปีมังกรนะให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไม่ขาดมือสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ
สาธุค่ะ รับพรปีใหม่จากพี่รนค่ะขอให้ท่านผู้ชมติดตามโหนกระแสแต่เช้ากันไปนานๆเลยนะคะมีความสุขตลอดปี 2567 นี้วันนี้หมดเวลาของโหนกระแสแต่เช้าแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ